สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีเมถุนกันครับ ดวงชะตาราศีเมถุนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้ดวงชะตาชาวราศีเมถุนจะมีเรื่องสำคัญสำคัญหลายประการทั้งในชีวิตส่วนตัวและการงาน ซึ่งมาจากการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่ส่งผลกระทบต่อราศีของคุณ ในช่วงต้นเดือนดาวพุธผู้คุ้มครองราศีเมถุนจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นราศีที่แตกต่างจากราศีเดิมของคุณทำให้คุณมีพลังและแรงขับเคลื่อนใหม่ๆ ในการดำเนินชีวิตช่วงนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือริเริ่มสิ่งต่างๆที่คุณสนใจแต่อาจรู้สึกว่าตัวเองผิดที่ผิดทางหรือไม่มีทิศทางที่แน่นอนบ้าง ให้ใช้เวลาสำรวจตัวเองสักระยะหนึ่ง ช่วงกลางเดือนดาวพลูโตดาวแห่งการปลูปลูปอน จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับดาวพุธ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ร้อนและต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวแรงกดดันจากภายนอกหรือความเครียดจากงานอาจสร้างความตึงเครียดในชีวิตอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการปลดปล่อยสิ่งต่างๆที่คุณติดขัด และเริ่มต้นใหม่ ให้สำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้งและหาคำตอบจากภายในจิตใจ ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์นำโชคดวงการงาน จะเข้าสู่ราศีเมถุน ทำให้คุณมีความมั่นคงในอาชีพการงานมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้รับความไว้วางใจและมีผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามคุณอาจต้องทำงานหนักกว่าปกติต้องรับผิดชอบ และจัดการกับภาระงานมากมายวางแผนการทำงานให้ดีและจัดลำดับความสำคัญของภารกิจอย่างชาญฉลาด นอกจากนี้ในช่วงเวลานี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักจะอยู่ในราศีที่ตรงกันข้ามกับราศีเมถุนของคุณส่งผลให้ชีวิตคู่และความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนรักอาจมีความตึงเครียดบ้างมีเรื่องให้ต้องปรับความมองเข้าใจต่างฝ่ายต่างต้องเสียสละให้กันบ้างอย่างไรก็ตามถ้าทั้งคู่ใช้ความอดทนเข้าใจซึ่งกันและกันสามารถผ่านพ้นมรสุมนี้ได้และความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นกว่าเดิม โดยรวมแล้วเดือนนี้ราศีเมถุนจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในชีวิต ทั้งด้านจิตใจความสัมพันธ์และการงานซึ่งเป็นเรื่องท้าทายที่จะต้องฝ่าฟันด้วยสติปัญญาความมั่นคงและความตั้งใจแต่ก็จะทำให้คุณเติบโตและมีพัฒนาการมากขึ้นเป็นอย่างมาก ให้พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆเผชิญอุปสรรคอย่างองอาจและดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและสติสำหรับราศีเมถุนแล้วเดือนพฤษภาคมนี้ถือเป็นห้วงเวลาสำคัญของการปฏิรูปและพัฒนาตนเอง ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักของคุณชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วจะมีความท้าทายและบทพิสูจน์ความสัมพันธ์ที่ต้องเผชิญเนื่องจากการโคจรของดาวเคราะห์หลายดวงในช่วงนี้จะสร้างแรงกดดันและความตึงเครียดให้กับชีวิตคู่ เริ่มต้นด้วยปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีเข้ามาครองราศีเมถุน ในช่วงต้นเดือนแรงส่งจากดวงดาวแห่งนี้ จะทำให้คุณต้องการพื้นที่และอิสระส่วนตัวมากขึ้นนออยากออกนอกบ้านไปทำกิจกรรมต่างๆนอกจากนี้คุณยังมีความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ใหม่ๆทำให้อาจเกิดข้อขัดแย้งกับคู่ครองที่ไม่เข้าใจและติดแนวคิดเดิมๆในช่วงกลางเดือนจะมีปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงขึ้นในราศีเมถุนเป็นสัญญาณว่าคุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายในความสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งความคาดหวังและการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันช่วงนี้คุณอาจรู้สึกท้อแท้และคิดว่าคู่ชีวิตไม่ค่อยให้ความสนใจกับตนเองเท่าที่ควร แต่ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสให้ทั้งคู่เปิดใจคุยกันเข้าใจกันและกันมากขึ้น เพื่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และเมื่อดาวพระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนแรงดึงดูดแห่งดวงดาวนี้จะทำให้บรรยากาศ ในความสัมพันธ์กลับมาชุ่มฉ่ำมีความรักและความผูกพันกันมากขึ้นคุณและคู่ครองจะหันหน้าเข้าหากันอีกครั้งเกิดกิจกรรมร่วมกันและช่วงเวลาแสนโรแมนติกรออยู่ซึ่งนับเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่หลังจากผ่านพ้นความยากลำบากมาได้ สำหรับคนโสด ในขณะที่คนมีคู่แล้วต้องเผชิญกับความท้าทายในเดือนนี้แต่คนโสดกลับจะมีเสน่ห์เข้มแข็งและโอกาสดีๆในเรื่องความรักรออยู่ เริ่มจากช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งโชคลาภและดาวพระเสาร์เป็นดาวส่งแรงใจปักใจรักจะเคลื่อนเข้าสู่ราศีเมถุนทำให้คุณมีเสน่ห์แรงดึงดูดเข้มแข็งสามารถสร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเจอได้อย่างง่ายดายหากใครพบเจอคุณในช่วงแรกของเดือนโอกาสที่พวกเขาจะตกหลุมรักคุณไม่ยาก นอกจากนี้ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งความลึกลับ และน่าสนใจก็จะมารวมอยู่ในราศีเมถุน ช่วยสร้างแรงดึงดูด ให้คุณมีเสน่ห์เย้ายวนใจมีรอยยิ้ม และกริยาท่าทางน่าค้นหาและเข้าหาจนใครๆต่างอยากใกล้ชิด สนิทสนมกับคุณ อย่างไรก็ตามคุณต้องระวังความสนุกสนานเกินเลยไปบ้างเพราะดาวอังคารก็จะเคลื่อนมาในราศีนี้เช่น กันทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะละเลยอีโก้และความคิดเหตุผลแล้ว ตามอารมณ์ และความสนุกสนานเกินกว่าเหตุซึ่งอาจนำไปสู่การตกหลุมพรางของรักบ้าบิ่น ที่ไม่ยั่งยืนได้ แต่ในช่วงกลางเดือนหลังจากพระจันทร์เต็มดวงในราศีของคุณผ่านพ้นไปความรักและเสน่ห์ของคุณจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งและเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการเปิดใจรับรักใหม่พร้อมกับโอกาสที่จะได้พบรักแท้เข้ามาในชีวิตเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้น คนเกิดราศีเมถุนนั้นดวงสมพงษ์ของท่านคือราศีกุม ซึ่งเป็นราศีที่มีลักษณะนิสัยตรงข้ามกับชาวเมถุนแต่กลับมีพลังในการเสริมดวงชะตาให้แก่กันและกันอย่างลงตัว ด้วยลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันคนและทิศทางของทั้งสองราศีนี้ เมื่อมาผสมผสานกัน จึงทำให้ชีวิตดุลยภาพและมีความสมดุลไม่หนักเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป ราศีกุมเป็นราศีสุดท้ายของกลุ่มนักบุญ มีลักษณะนิสัย ที่เป็นนักคิดใจเย็นรอบคอบมีเหตุผลและเจ้าระเบียบวินัยสิ่งเหล่านี้ จะมาลดทอนความบ้าบิ่นขี้เล่นและมักจะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ของราศีเมถุนลงไปได้ ในทางกลับกันนิสัยที่รักสนุกสนานมีมุกตลกร่าเริงของชาวเมถุน จะมาเติมเต็มชีวิต ให้กับราศีกุมที่มักจะใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบ และไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอารมณ์ และความสนุกสนาน เมื่อมาอยู่ร่วมกันหรือทำงานด้วยกันพวกเขาจะเรียนรู้ที่จะปรับตัวโดยการผสมผสานจุดเด่นของกันและกัน ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างสูง และมีความสมบูรณ์แบบ นอกจากราศีกุมแล้วยังมีอีกหลายราศีที่ถือว่าเป็นดวงคู่เสริมกับชาวราศีเมถุน ได้แก่ ราศีพิจิกมีนิสัยชอบความยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต และมักจะเอาจริงเอาจังกับทุกเรื่องลักษณะเช่นนี้ จะมาเสริมความคิดที่บางครั้งขาดความจริงจังของราศีเมถุน ราศีพฤษภเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีมีนิสัยอดทน รักความมั่นคงปลอดภัย ซึ่งจะมาถ่วงดุลราศีเมถุนที่บางครั้งมักจะคิดอะไรเร็วเกินไปนิดหนึ่ง ราศีสิงห์มีนิสัยนำเด่นชัดแต่ไม่จริงจังเหมือนราศีเมถุน ความเป็นผู้นำ และการเป็นศูนย์ รวมสายตาของสิงห์จะมาเสริมดวงชะตาของราศีเมถุนที่บางครั้งต้องการความเด่นและความสนใจไปบ้าง ราศีกรกฎที่เป็นระเบียบละเอียดรอบคอบจะมาช่วยสร้างความมีเหตุผลให้กับชาวราศีเมถุนมากขึ้น และสุดท้ายคือราศีมังกรที่เป็นราศีที่โรแมนติกชอบผจญภัย และความท้าทาย ซึ่งจะมาเป็นพลังสำคัญที่ทำให้นิสัยของเมถุนที่เบิกบานแจ่มใส และมีมุกตลกขำขันกลับมีความหมายอีกครั้ง โดยสรุปแล้วคนเกิดราศีเมถุนนั้นมักจะถูกมองว่าเป็นคนรักสนุกมองโลกในแง่ดีขี้เล่น และไม่ค่อยมีความจริงจังเท่าไหร่ เมื่อได้มาอยู่ร่วมกับคนเกิดราศีเหล่านี้ที่เป็นดวงสมพงษ์และดวงคู่เสริมดวง จะทำให้ชีวิตของพวกเขามีสีสันมากขึ้น มีดุลยภาพ และสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในหลายๆ ด้านได้อย่างสมบูรณ์แบบขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ตามราศีนี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ